โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม Bobby.com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2021 เหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิค เกมรับนะครับผมว่า ทำยังไงนะครับผมให้เกมรับเหนียวแน่นนะครับผมและเสียประตูน้อยนะครับในแมตช์ออนไลน์นะครับผม โอเคส่วนตัวผมก็เสียประตูเยอะนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวก็จะมาสอนเทคนิคที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับผมนะทำยังไงให้ เกมรับเหนียวขึ้นนะก็อาจจะให้ทุกคนนะครับไปลองปรับใช้กันนะแต่ก็ไม่ต้องทำตามผม 100% ก็ได้นะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะครับผมเข้ามาที่ แผนการเล่นของเรานะครับผมแล้วก็เลือกนักเตะกองหลังนะครับผมนะ กองหลังที่ stat เยอะที่สุดในทีมนะครับผมนะ stat ที่เยอะที่สุดในทีมหรือว่ามีค่า tactical ที่ดีนะครับหรือว่าค่าการปะทะที่ดีนะครับก็จะช่วยให้เรา เก็บบอลดักบอลได้นะครับผมนะ โอเคเนี่ยผมก็มี2ตัวนะครับที่มีแบบ stat นะครับผมที่ดีที่สุดนะครับผมก็จะมีฟานไดกับ ปิเก้นะครับผมแล้วก็ ตัวริมเส้นนะครับผมกองหลังปีกซ้ายขวานะครับก็จะมีแมนดี้กับคายวอลเกอร์นะครับผมแล้วก็แผนการเล่นที่ผมแนะนำนะครับผมสำหรับผมจะแนะนำให้เป็นหลัง4นะครับมาตรฐานนะส่วนใครที่ไม่มั่นใจในกองหลังนะครับผมก็แนะนำให้เป็น หลัง5ก็ได้นะครับทุกคนแบบถ้าใครอยากได้หลังเหนียวๆก็ใช้หลัง5ก็ได้นะครับผมเพิ่มเซนเตอร์ไป3ตัวนะครับผมแล้วก็ มีริมเส้น2ตัวปกตินะครับ ประมาณนี้นะสำหรับใครที่แบบ กลัวหลังหลุดง่ายนะครับผมโอเค ส่วนผมนะครับผมก็จะใช้เป็นระบบ หลัง4นะครับผมใช้เป็น 4-3-3 ปกตินะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญนะครับผมตัวนี้กดเพจนะครับส่วนสำคัญนะครับผมก็คือนี่ครับผมใครที่ สังเกตด้านล่างนะครับผมนี่ ด้านล่างที่ผมติ๊กอยู่นะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าผมกดอยู่ตรงไหนนะ โอเคสังเกตตรงนี้นะครับผมเนี่ยที่มันมีหัวลูกศรนะครับตรงนี้นะ มันจะทำให้เรานะครับผม ใครอยากเล่นเกมสูงนะครับผม นี่ครับสังเกตตรงลูกศรนะครับผม นี่ นี่ครับลูกศรมันจะชี้ลงก็คือ เราจะ เน้นเกมรับมากกว่านะครับผมนะใครที่ อยากจะเล่นเกมรับเหนียวๆนะครับผมแบบไม่ค่อยดันสูงเท่าไหร่นะก็ให้กดลงนะครับผมนะให้กด ตรงนี้นะครับผมที่มันขึ้นด้วยตัว D นะตรงนี้นะครับ ส่วนกดเข้าไปอีกนะครับเป็นรูปตัว M นะตรงนี้ เป็นตัว M นะครับก็คือแบบมาตรฐานนะทุกคน ก็แบบ จะเล่นเกมแบบ กลางๆนะทุกคนส่วนกดไปอีกนะครับจะเป็นรูปตัว A นะครับผมตัวนี้ก็ จะ attacking นะครับก็คือการคับสนามบุกนะครับก็คือกองหลังเราก็จะดันสูงด้วยนะทุกคนตัวนี้ใครที่อยาก ได้หลังเหนียวๆนะครับผมต้องมีกองหลังที่เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าทีมเราดันสูงนะทุกคนก็ต้องมีกองหลังที่เร็วหน่อยละกันนะครับทุกคนถึงจะใช้ระบบแผนนี้ได้นะ ส่วนผมแนะนำนะใครที่กลัวหลังหลุดนะผมให้แนะนำให้ปรับมาเป็นตัวดีแบบนี้นะทุกคนก็จะช่วยให้เรารับได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคส่วนตัวผมจะใช้เป็นกลางๆนะครับผมกลางๆนะเพราะว่า ไปเล่นแมตช์ออนไลน์นะครับเราจะเจอ ผู้เล่นที่มีแบบ stat ค่าพลังสูงๆนะครับเราอาจจะวิ่งกลับไม่ทันนะถ้าเราแบบ tackling สูงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวจะมีบอกเทคนิคในเกมด้วยนะครับว่าเราจะบังคับนักเตะยังไงนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวมาสุ่มทีมกันเลยดีกว่านะทุกคน มา โอเคเดี๋ยวมาดูว่าเราจะเจอ ทีมโหดหรือเปล่าทุกคน โอเคสูสีนะโอเคสูสีสูสี สูสีดูดี โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนบังคับนะครับนักเตะยังไงนะครับในการรับนะครับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเขาเอ้า ออกจากเกมเฉยเลยครับทุกคนโอเคสูสีนะครับผม มา เกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการบังคับนักเตะนะครับทุกคนว่าบังคับยังไงให้ ได้บอลเร็วนะครับทุกคนโอเคสังเกตผมนะครับผมจะไม่กดตัว B แย่งบอลนะทุกคน ผมจะไม่กดตัว B แย่งบอลเพราะว่าเมื่อเรากดตัว B เนี่ยมันจะวิ่งตามตูดเขานะครับ วิ่งตามตูดอย่างเดียวเลยนะครับผมวิ่งตามตูด ถ้าเราบังคับแค่นักเตะนะครับเนี่ยนักเตะเราจะวิ่งอิสระนะทุกคนแล้วก็ ช่วยให้เราดักบอลได้ดีนะครับผม เมื่อมันวิ่งเข้าไปใกล้ๆทุกคนมันจะแย่งบอลให้อัตโนมัตินะเราไม่จำเป็นต้องกดตัว B นะ เราแค่แบบ บังคับตัวนักเตะให้มันอยู่ประคองเกมอย่างเงี้ยเนี่ยผมไม่ได้กดตัว B เลย โอเคไปครับสวนจังหวะนี้โอ้โหโล่ง ไป จังหวะนี้กุล โอ้โห รู้สึกว่าเขาก็ ใส่เสื้อสีฟ้าป่ะเป็นแฟนแมนซิตี้หรือเปล่า <laughs> เอาจังหวะนี้แกเรตเบลโอ้โห ได้อยู่ เติมจังหวะนี้ มี ตัวผู้เล่นข้างใน มีใครหรือเปล่า โอ้โหมีเควินเดอะบอยแล้วครับผม1-0ไปแล้วครับ จังหวะนี้ นี่ครับ โอเคจับมือหน่อยเพื่อน โอ เคครับ1-0นี่ครับ เราพยายามบังคับแค่นักเตะนะครับผมบังคับแค่นักเตะเนี่ยผมจะไม่กดตัว B เลยนะดูว่ามันจะแย่งบอลได้หรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เสียเองทุกคนผม ถ้ากดตัว B นักเตะเราจะไปวิ่งตามตูดเขาทำให้เรา ช้ากว่าเขานะทุกคน วันนี้นักเตะฟันได้ เนี่ยเราบังคับแค่ ตัวผู้เล่นนะทุกคน โอเคตรงนี้ก็เดี๋ยวไปลองปรับใช้กันดูนะทุกคนนะ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ <laughs> สูตรใครสูตรมานะแต่ผมแบบลองแบบสูตรของผมว่า มันใช้ได้จริงนะครับผมจังหวะนี้แทงมาอีกแล้ว ตรงกลางมี กุนนาเกลโล2-0ครับผม ช่วงนี้เอาแล้วออกจากเกมไปเลย เดี๋ยว2เกมแล้วนะเฮ้ย2เกม แมตช์นี้ เจอสูสีอีกแล้วนะทุกคน โอเค มา โอ้ เอาละครับเริ่มเกม นี่ครับผมจะไม่กดตัว B นะทุกคนเนี่ยแย่งบอลได้อีกแล้ว มันจะดักบอลให้เองนะทุกคนจังหวะที่บอลห่างตัวเขาอะ นักเตะเราจะ เข้าบอลให้เองนะ เนี่ยเราก็ประคองไปนะครับประคองไป เนี่ยพยายามพานักเตะเนี่ยเห็นไหมดักบอลได้นะครับ เรากดแค่บังคับนักเตะพอไม่ต้องกดตัว B นะ กดตัว B เมื่อไหร่เนี่ยตัวเราจะ ตามตูด ฝั่งเขาต้อยต้อยต้อยเลย จังหวะนี้ขอยิงหน่อยละกันโอ้โหชนคาน โอ้โหไม่ได้ โอเคเก็บบอลได้อยู่ เควินเดบน เดบอยขอสับไกลลูกนี้โอ้โหติดเซฟอีกครั้ง ได้เป็นลูกเตะมุม ลูกเตะจังหวะนี้จะเปิดเข้าไปครับ เปิดเข้ามาโอ้โห ยังได้อยู่โอ้โหตรงนี้เอาละครับลาคิติส ส่งให้เอบาเป้โรนัลโด เนย์มาร์ ลาคิติสส่งให้ ยิงไกลลูกนี้โอ้โหต้องปัดครับ เคลียร์ไปก่อน จังนี้ได้เปิดเข้ามาหม่งเคี้ยวไป โอ้ฉกมันได้เอาละครับ บอลสวนของเราบ้าง โอ้โห เป็นลูกฟรีคิกครับของเรา เขียนสั้นไป กลาง โอเค พลิกสวย จานโอ้โหเล่นอย่างนี้ ไม่ได้นะ โอเคเราจะ ยิงไกลเลยลูกนี้ โอ้โห ยิงแรงเกินนะครับระยะไกลด้วยนะครับไม่ใช่ระยะหวังผล โอเคมาฮะหมุนขึ้นไป เอาละจังหวะนี้โอ้ไม่ถึง แกเรเบล มาครับไบรสเตอร์ลิง เก็บได้ นะครับคริสเตียโนโรนัลโดส่งมาก็คืนหลังไปครับ สบายสบาย ตรงนี้แทงโอ้หลุด โอ้หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับผม แมตช์นี้น่าจะเต็มเกมแล้วทุกคน หลังจาก2แมตช์นี้โดน ออกไปหมดเลยนะโอ้ย อ้าว โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไปเพื่อนไป จังหวะนี้เนมา ไปได้อยู่โอ้ยลามอสมาช้อนไว้ได้ โอเคมองมา แทงลูกนี้โอ้โหล้ำหน้าหรือเปล่า ไม่มีธง ไม่มีธงแล้วยิงลูกนี้โอ้โห1-0ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำจาก แกเรตเบลครับผม โอ้โห นี่ครับหลุดมาไม่มีธงนะครับ สับลูกนี้ก็เรียบร้อยไปครับ การเป็นตัวหนึ่งคนครับ ฝั่งตรงข้ามลามอสโดนใบเหลืองด้วยตอนนี้ นี่ครับผมไม่ได้กดตัว B เลยนะทุกคนกดแค่บังคับนักเตะนะครับแล้วก็ ให้มันแบบ แย่งเอาเองนะทุกคนแล้วจังหวะนี้แกเรตเบล หลุดขึ้นมาอีกแล้วยิงอีกเป็นลูกที่2โอ้ยเดี๋ยวเพเนตี้ครับผมโอ้โห ได้จุดโทษครับแล้วเมื่อกี้ยิงไม่เข้าด้วย แล้วสเกลลามอสโดนใบแดงไปด้วยครับโอ้โหเดี๋ยวผมต้องยิงจุดโทษครับ มาจุดโทษผมยิงไม่ค่อยเข้าทุกคน โอเคหันแค่นี้พอแล้วก็ยิงตรง ไปครับผมโอ้โหแก้เคสครับแก้เคส เซคิโอคุณเกลโรครับ ยิงประตูที่2ให้กับแมนซิตี้ ไปได้ครับจากลูกจุดโทษ เนี่ยเมื่อกี้ จังหวะแกเรตเบลหลุดไปยิงไม่เข้านะทุกคน ดักบอลได้โอ้ย นี่ครับดักบอลได้เองนะครับทุกคน ถ้าเราแบบบังคับตัวนักเตะนะ เฮ้ยเขาเริ่มจะเล่นแรงแล้วทุกคน จังหวะนี้เนย์มาร์บุกขึ้นมา โอเคจังหวะนี้ยังไง ปาดเข้ามาโอ้โห โล่งๆเลยครับผม1-2ครับตีไข่แตกได้ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวด้วย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาโรดี้ลงมานะครับแทนคิวเดอะบอย นะครับ1-2ชิปข้ามหัวไป โอ้โห ดูเสาตัวเอา ตรงนี้ทันหรือเปล่า โอเคเอาเตะออกไปครับเป็นลูกทุ่มของเรา ลงมา เอาเกโร่โอ้โหเอาเลยครับเป็นจังหวะสวนกลับ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ นะครับผมนี่ครับผมประคองนักเตะครับประคองนักเตะอันนี้เห็นไหม เขาไปไหนไม่ได้ครับทุกคน เนี่ยครับแย่งมันได้เอง มา ช่วงนี้ได้เปรียบตัวผู้เล่นหนึ่งตัวโอ้โหแล้วจังหวะนี้โดนฟรีคิกครับ เราได้ลูกฟรีคิก ตรงนี้เดี๋ยวยัดให้กุล ยัดมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ผ่าน โอเคไปครับทดเวลา4 นาทีเท่านั้น ตรงกลางมีใครโอ้โหโล่งโล่งโล่งเลย มีธงหรือเปล่าไม่มีธง ขอยิงลูกที่3เลยแล้วกันครับจาก เนมา JR ครับผมโอ้โหแล้วโดนเข้าหนักด้วยนะจังหวะนี้ นี่ครับ พลิกแล้วก็ยิงเลยครับโอ้โห ถ้าไม่เข้านี่โดนจุดโทษแน่นอนนะครับผม หมดเวลาการแข่งขันเนี่ยผมโอ้โหแมตช์นี้ก็จบเกมไปแล้วครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทคนิคเกมรับที่ผม ใช้อยู่ประจำนะครับผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ไปลองปรับใช้กันดูนะครับผมถ้าดีไม่ดียังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมด้วยละกันนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ